คุยข่าวชวนคุยวันนี้เหมาะกับทุกท่านจริงๆนะฮะเพราะวันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับประเด็นการใช้เครื่องพ่นฆ่าเชื้อพ่นอย่างไรถึงจะฆ่าเชื้อโรคได้จริงและคนพ่นคนอยู่ในบ้านอยู่ในร้านก็ปลอดภัยด้วยครับวันนี้ขอความรู้นะฮะจากนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลแพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมหมอก๊อฟครับสวัสดีครับ
อืม ครับสวัสดีครับหมอก๊อฟครับเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเป้น้องพี่เอกครับ สวัสดีครับ
นะครับ
ครับผม
หมอก๊อฟครับการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคด้วยตัวเองที่บ้าน
อ่ะ อืม ใช่
อย่างเงี้ยได้ผลไหมฮะ
จริงๆเนี่ยถ้าฉีดแบบผิดวิธีมันก็ไม่ได้ผลนะครับ คือผมต้องบอกนิดนึงว่าทางกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาห่วงใยว่าบางคนไปฉีดแบบเป็นละอองแล้วพ่นปุ๊บไปอัดกับพื้นตรงที่มันมีเชื้อไวรัสอยู่เยอะๆเนี่ยมันทำให้เกิดไวรัสฟุ้งกระจายนะครับแต่ถ้าเกิดเราฉีดอย่างถูกวิธีเนี่ยนะครับคือถึงแม้ว่าเจ้าเชื้อไวรัสเนี่ยมันอยู่ในละอองหรือเสมหะต่างๆ
อ๋อ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดมันมีการพ่นแรงๆ หรือเปิดพัดลมเปิดอะไรแรงๆ แล้วเจ้าละอองเล็กๆ มันไปกระจายอยู่ตามที่ต่างๆ ถ้าเราฉีดอย่างถูกวิธีฉีดในแนวขนาน หรือว่าพ่นสูงขึ้น สามสิบ องศาแล้วให้ละอองมันค่อยๆ จับกับเชื้อแล้วตกลงมา
อืม
อันนี้ปลอดภัย
เพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ใช่จะฉีดยังไงก็ได้
ใช่โดยเฉพาะ
อืม
ต้องฉีดให้ถูกวิธี
อย่างยิ่งสารที่เลือกเนี่ยมันก็ควรจะปลอดภัย
อ่า
เราเคยรู้จัก
ครับ
บี เค ซี แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอีกอีกชนิดหนึ่งซึ่งเราไม่ค่อยคุ้นกันเลยก็คือ
อ่า
ซี พี ซี แล้วก็ตัว
อืม
Citofresh ซึ่ง สองตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วมีการใช้ในวงการแพทย์มากว่า สามสิบ ปีปลอดภัยต่อเด็กด้วยนะครับเนี่ยบ้านเป้มีเด็กเยอะเนี่ย
อืม
อืม
ตัวนี้ปลอดภัยนะครับเป็นเกรดที่เขาเรียกว่า
ครับ
food grade นะครับแล้วก็สามารถพ่นแล้วเนี่ยอยู่ได้นานถึง
อืม
สี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
สอง ตัวนี้มาประสานฤทธิ์กันมันก็จะออกฤทธิ์ได้ดี
อ๋อ
หรืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือ colloidal silver ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็น
อืม
natural เอ่อ antibiotic คือเป็นยาฆ่าเชื้อโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อ
ครับ
ตัวนี้จะไปทำให้แบคทีเรียไวรัสเชื้อราหยุดการแบ่งตัว
อืม
ไม่มีเมตาบอลิซึมอะไรต่อ เพราะฉะนั้นถ้ามี สาม ตัวประสานกันเนี่ยมันก็จะปลอดภัยแล้วก็พ่นได้ทุกที่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ฟังจากหมอก๊อฟอธิบายผมจับใจความได้สองอย่างคือหนึ่งวิธีพ่นต้องถูก
ครับ อืม ครับ ใช่
สองคือน้ำยาที่เราเอาไปใช้พ่นจะต้องเป็นน้ำยาที่ดีได้มาตรฐานด้วยเช่นเดียวกัน
บางชนิดเนี่ยถ้าเราจะต้องไปพ่นเนี่ยถ้าเป็น บี เค ซี หรือแอลกอฮอล์เนี่ยบางทีเราต้อง
เออ
dilute ต้องเจือจาง
คือ โอเค
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเราผสมเราไม่รู้ว่าเอ่อล็อตนี้เราผสมเข้มไปไหมอ่อนไปไหมผสมเองไม่เป็น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะผสมแบบที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเขาผสมมาให้แล้ว
อืม อืม
แล้วก็เอามาพ่นแบบพ่นพ่นได้เองอันนี้ก็จะปลอดภัยกว่า
ครับ อืม
เอ่อเวลาเอาไปพ่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีสองวิธีหนึ่งคือเสียเงินไปจ้างบริษัทมาฉีดฆ่า
ครับ อ่า
ใช่
เชื้อโรคให้สองคือเดี๋ยวนี้ผมเห็นเอาไปพ่นเองที่บ้าน
ใช่
อืม
ใช่
ก็มี
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเป็นสารประกอบที่ปลอดภัยจริง ๆ
อืม
คือไม่ระคายเคืองผิวแต่ไม่ได้หมายถึงให้แก้ผ้าพ่นนะครับก็หมายถึงว่าให้สวมเสื้อผ้า
อ่า
แต่พ่นถึงแม้จะโดนผิวภายนอกก็ปลอดภัย
อ่า ก็ก็ปลอดภัย
และหรือในบ้านที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุอยู่ก็ปลอดภัยพ่นปุ๊บไม่เกินกี่นาทีเข้าไปอยู่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็จะปลอดภัยแล้วพ่นเองได้
นั่นหมายความว่าเราสามารถพ่นเองได้แต่ที่สำคัญอย่างที่หมอกอล์ฟบอกถูกไหมครับวิธีการพ่นแล้วก็ตัวน้ำยาในการฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียนี่ต้องได้มาตรฐานด้วยนะแล้ววันนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเป็นชุดในการพ่น
ครับ ใช่ ใช่ อืม
ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า
ใช่คือ
นะครับ
อันนี้ สาม ตัวที่ผมบอกครับ ซีพีซี
อืม
Citofresh แล้วก็ตัวที่เป็น Colloidal Silver เนี่ยจะมีผลต่อเรื่องของเจ้าโคโรนาเลย
ครับ
และนอกจากนี้เชื้อแบคทีเรียเชื้อราหรือเชื้ออื่นก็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 ช่วยได้
อ่า ครับ
แล้วสำคัญมากเลยตรงที่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะปลดล็อกล็อก
อืม
อืมอืมอืม
ดาวน์ละนะครับ
ใช่
ก็คือนอกจากบ้านเราเองเนี่ยนะครับ ก็คือเอ่อร้านตัดผมนะครับ
ครับ
หรือว่าสถานที่ร้านค้าต่างๆ ห้างสรรพสินค้าบางส่วนที่เปิดแล้ว
อืม
โซนที่เราเปิดแล้ว ที่จะต้องบอกว่าปิดแอร์ทุก สองชั่วโมง
เออเออ
แล้วก็พ่นทำความสะอาด
พ่นทำความสะอาด
ก็เอางี้เลยง่ายเลย ไม่ต้องไปจ้างใครมาพ่น
อืม ครับ
ก็ปลอดภัย
จะไปจ้างทุกสองชั่วโมงมันก็ไม่ไหวนะใช่ไหมหมอกอล์ฟ
มันก็ไม่ไหวใช่ไหม
อืม
นะครับผม อันนี้เป็นชุดป้องกันนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่ง
อ่าก็จะมีตัวน้ำย
อืม
เลยนะฮะ
า แล้วก็จะมีเครื่องพ่นอเนกประสงค์
ครับอ่ะเดี๋ยวผมแยกอย่างนี้
ครับ
อืม
ตัวน้ำยาตัวนี้อย่างที่หมอกอล์ฟบอกก็คือได้
ครับผม มีสามส่วนประกอบใหญ่ๆ
ครับ
อ่า
นะครับ ซี พี ซี Citofresh แล้วก็ Silver เอ่อ Colloidal Silver ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ปลอดภัยและไม่ระคายเคืองอ่อนโยนแม้กระทั่งผิวเด็ก
ครับ อืม อืม อ๋อนะฮะ
อืมนี่นะฮะ
อันนี้สำคัญ อันนี้ขนาดสอง สองพัน
สองพัน ซีซี
เออ
นะครับ
ใช่
คือในชุดหนึ่งเนี่ยของ เอ เจ นะฮะ
ครับ
ชุดหนึ่ง
ทั้งหมดเนี่ยเป็นของ เอ เจ จะมีเครื่องพ่นแบบนี้ให้ท่าน
อืม
ใช่
นะท่านเอาไปพ่นเองได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีตัวน้ำยาฆ่าเชื้อซึ่งที่คุณหมอบอกคุณหมอลองดูส่วนประกอบแล้ว
อ่า ครับ
อ่าใช่
คุณหมอบอกว่ามีส่วนผสมที่มันปลอดภัยที่
และเราไม่เราเราไม่ต้องไปเจือจางแล้วใช่ไหมฮะ
ทำเองได้ ใช่ ไม่ต้องจะจังอันนี้ผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ผสมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมครับ
ก็คือวิธีการอ่ะครับผม
ที่ เอ่อที่ผมดูข้อมูลเนี่ย
ก็ อือหือ
อ่า
น้ำยาของ เอ เจ เขาผ่านการรับรองจาก
ครับ
อืม
อย.สามารถตรวจสอบเลขที่จดแจ้งได้ใช่ไหม
ใช่
ถูกต้อง
ฮะแล้วก็เป็นส่วนผสมของฟู้ดเกรด ด้วย
food grade คำว่า food grade นี่
เขาอืม
food grade หมายถึงแบบว่าถ้าเกิดสมมุติเราเผลอไปโดนสัมผัสโดนแล้วเอาเข้าปากเนี่ยเออไม่ไม่ได้เอาน้ำยามาฉีดเข้าปากโดยตรงนะ
ก็คือ อืม
เออเออเออ
แต่หมายถึงมือไปเผลอสัมผัสโดนแล้วเผลอเข้าปากเนี่ยปลอดภัยต่อการเอ่อต่อร่างกายเรา
อ่านะครับ
อืมเท่าที่หมอกอฟดูส่วนผสมเนี่ยเราสามารถเอาใส่เครื่องนี้อ้าวคุณพ่อกลับมาบ้านแล้วไม่รู้ไปไหนมาบ้างนั่งรถเมล์กลับบ้านฉีดตัวพ่อหน่อยได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ครับ อ่า อ่าพ่อใส่เสื้อผ้าอยู่ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็พ่อก็สวมมาร์กอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ก็ได้คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ผมเองเนี่ยกลับมาจากข้างนอกเวลาไปตรวจคนไข้เนี่ย
เออ เออ
อืม
คือส่วนหนึ่งที่ผมต้องกลัวก็คือเรื่องของรองเท้าที่บางทีกลัวว่ามีเชื้อ
อืม
อื
ติดใต้พื้น
อ
ม
ผมก็จะถอดรองเท้าก่อนแล้วก็อาจจะพ่นที่บริเวณนั้นแล้วกลับมาบ้านเนี่ยนะครับก็ถอดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วก็ไปอาบน้ำล้างตัว
ืม ครับ ถ้าเป็นร่างกายเนี่ยควรจะอาบน้ำ
อ่าล้างมือใช่ใช่
ให้สะอาด
อืม
แต่
แต่ถ้าเป็นพวก
อืม
ถ้าเป็นที่บ้านก็จะใช้พวกเนี้ยพ่นอาอาทิตย์หนึ่งก็ครั้งสองครั้งก็ได้
อุปกรณ์ อาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้ง
ปลอดภัยแล้วแต่ว่าถ้าร้านที่ต้องมีคนเข้าเยอะๆร้านอาหารที่บอกว่าเปิดแล้วต้องนั่งห่างกัน
อ่า
อืมอืมอืม
หน่อยนะครับหรือว่าร้านตัดผมที่บอกว่าต้องปิดแอร์ทุกสองชั่วโมงเนี่ยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยก็ตัวนี้ก็น่าจะดีนะ
ครับ อืม อืม
โอเค
อืม
น่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยและใช้ง่ายด้วย
ครับก็เท่ากับน้ำยาของ
นะครับ
เอ เจ เนี่ยเหมาะสำหรับพื้นผิวของสิ่งของ
อืม ครับ
สิ่งของ
เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าฉีดแล้วคนอยู่แถวนั้นมันฟุ้งมาโดนตัวคน
อืม
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เอาง่ายๆเป้ถ้าเราจ้างแม่บ้านสมมุติจ้างแม่บ้านมาเช็ดทำความสะอาดพื้นต่างๆเนี่ยอาจจะเช็ดได้ครบแต่ว่าถ้ามันละออยเอ่อลอยละอองต่างๆแล้วมันฟุ้งอ่ะแม่บ้านไม่สามารถไปปีนเช็ด
ไม่เป็นไร ครับ อืม
อืม
ซอกต่างๆหรืออะไรต่างๆให้เราได้ทุกสองชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ง่ายแป๊บเดียวก็คือพบครบทั้งสถานที่ละ
อืม อืมอืม ครับ นะ แล้วก็เวลาฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ อยู่ได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ประมาณสองถึงสาม
อ่า
วันได้เลย
ประมาณ สองถึงสาม วัน
เพราะฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งก็ครั้งสองครั้งก็ได้
อ่านะครับสามารถที่จะฉีดได้ทีนี้ทั้งหมดทั้งชุดเนี่ยนะครับผม
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับในราคานะฮะหลายคนอยากทราบละเท่าไหร่
อ่าราคาเท่าไหร่เอ่ย
นี่เลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะก็จะประกอบไปด้วยตัว
เซตนี้
นะเซตเนี้ยเซตฉีดนี่
เครื่องเครื่องพ่น
อืม
นะครับผมแล้วก็ตัวของน้ำยา สองพัน มิลลิลิตร นี้นะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งทั่วประเทศเลย
ส่งฟรีด้วยนะฮะ
ส่งฟรีทั่วประเทศ
อันนี้คือส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
อืม
ย้ำราคาอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่อ่ะเพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านซื้อไปพ่นเองนะฮะ
ครับ
หรือว่าร้านค้า
อืม
เดี๋ยวเขาจะคลายล็อกกัน
ครับ
ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อความปลอดภัยเนี่ยนะฮะ ท่านลดต้นทุนไม่ต้องไปจ้างบริษัททีหลายตังค์นะ
ใช่ ใช่
อันเนี้ยเรามีติดไว้แล้วก็พ่นเองได้
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ช่องทางยังไงพี่เอก
หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด นะครับแล้วก็ที่ ไลน์ แอด ไลน์ แอด call จุด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด C A L L เนี่ยนะครับแล้วก็จุดศูนย์
อืม
สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด ทั้งชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศกับชุดป้องกันโควิด สิบเก้า จากเอ
อืม
เจนะครับ
และถ้าน้ำยาหมดจะสั่งแต่น้ำยาเพิ่มเพราะว่าเรามีเครื่องพ่นอเนกประสงค์
ได้ไหม
อืมอืมอืม
แล้วเอ เจ ก็จัดให้
อ่า
โอเค
นะครับ
นะครับอ่า
ก็สั่งซื้อกับ เอ เจ ได้เลยถ้าน้ำยาหมด
ใช่นะครับทีนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะใช้กับยาฆ่าแมลง
นะฮะ
อ่าเครื่องพ่นอเนกประสงค์
อ่า พวกยากันยุงอะไรพวกนี้ได้ด้วย
เอาหมายถึงว่าเอา
ได้ด้วย
ตัวเนี้ย
พวกอ่
ตัวเครื่องพ่น
อ่
า
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำยาตัวนี้นะ
า อ่าไม่ใช่น้ำยาตัวนี้นะไม่ใช่น้ำยาตัวนี้ไปยาไปฆ่าแมลงฆ่ายุง
เออ หมายถึงว่าเอา
อ่า
อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะอ่า
เออ เอาน้ำยาตัวอื่นมาใช้กับตัวนี้ได้
เครื่องพ่นได้ก็คือเขามีให้ต้องสามกระปุกอ่ะเพราะนั้น
อ่า นะครับ
อืมอืม
กระปุก
คือพูดง่ายๆอเนกประสงค์
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
ครับขอบคุณหมอก๊อฟครับ
อืม
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าครับคุณเป้ครับผมนะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสกับธุรกิจที่หลายๆคนนี้นะครับผมโอ้โห ต้องบอกว่าสามารถที่จะ Copy ได้แล้วก็เลียนแบบได้เลยนะครับผมทำอาหารเป็น
อ่า
Delivery นะฮะประสบความสำเร็จด้วยมากๆด้วยเดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าครับ